สวัสดีครับ ชาวเมืองชาวทุกชาวครับ มีกี่ชาวนะเราอะ <laughs> ชาวทวิตชาวเฟซชาวรังชาวเว็บ นะฮะ ก็คิดถึงครับ เห็นหลายคนบอกว่าไม่เจออ๊อฟนานใช่ไหมล่ะก็คิดถึงเหมือนกันโอ้โหนี่ ไม่อยากจะคุย
ไม่มีเหลือแล้ว
<laughs> ไม่เหลือแล้วก็ไปทัวร์มาเยอะอะไรเงี้ยฮะแต่ก็เริ่มแล้วเดี๋ยวต้องเล่นกล้ามให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วจะถ่ายรูปให้ดูกันนี่ให้เห็นเข่าอ่อนเลย <laughs> แล้วเจอกันครับโอ้ยมีเจอกันแป๊บเดียวเองเห็นป่ะ แป๊บเดียวใช่ไหม พยักหน้า
นี่เจอกัน
โมเดิร์นไนเดี๋ยวเจอกัน
ไปกันเยอะๆไปกันเยอะ
ไปกันเยอะๆสิครับอะไรนะ
ๆไม่ได้เจอกัน12 วัน
ไม่เจอกันแป๊บเดียวเอง
12 วัน
แล้วเจอกันครับแล้วก็โอ้ยยังไงอ๊อฟทวิตทุกชั่วโมงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลย
ทุกชั่วโม
ทุกชั่วโมงเลยครับ
ง
<laughs> โอเคนะหายคิดถึงแล้วเนาะ
โอ้ยยัง
เนี่ย จุ๊บจุ๊บ มา นี่ ชุดนี้ถ่ายปฏิทินนะของแกมมี่โกครับ
ปฏิทินไม่
เดี๋ยว
ซุปเปอร์สปอร์ต
อย่าลืมมาขอที่แกมมี่โกด้วยนะครับเอาไปเก็บไว้ที่บ้านครับแล้วเจอกันครับแวบ